นี่จ้ะได้ประมาณนี้ เชอร์รี่ที่ปลูกเองอู้ได้กินเยอะปีนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็มาสวนจ้ะก่อนไปทำงานเนาะ มารดน้ำต้นเชอร์รี่จ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆไปเก็บไอ้ราสเบอร์รี่เนาะที่ว่าจอยได้คลุมตะข่ายเอาไว้เมื่อ2-3วันที่แล้ว ตอนนี้จอยก็จะเก็บราสเบอร์รี่จ้ะของจอยเอง แดดดีจ้ะช่วงเช้าๆ เห็นบอกว่าตอนบ่ายฝนจะตกจ้ะ อากาศกลับมาหนาวจ้ะ วันนี้อากาศอยู่ที่กลางวันอ่ะอยู่ที่ 17 องศา กลางคืนก็ประมาณ 6-7 องศาจ้ะ น่าจะนะจอยก็เป็นภูมิแพ้เพื่อนๆเอ้ยกินยาแก้ภูมิแพ้ตลอดช่วงหน้านี้ เพราะว่าละอองเกสรดอกไม้เนาะ มันไอ้นี่ มันปลิวมาแล้วเราเป็นภูมิแพ้จ้ะ มาจ้ะไปเก็บราสเบอร์รี่กัน ไปไปเห็นไหมต้นเนี้ยผึ้งมันชอบจ้ะเนี่ยเห็นไหม ผึ้งก็จะมาผสมเกสร ต้นไม้ และ เนี่ยผลไม้เราเนี่ยจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆราสเบอร์รี่ วันนั้นมามยังไม่แดงนะวันนี้แดงแล้วจ้ะ นี่ ราสเบอร์รี่ อันนี้คือเขาสุกงอมแล้วจ้ะ มันจะเก็บง่ายถ้าสุกงอมนะ ต้นเนี้ยไม่หวานเท่าไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ ไม่หวานเท่าตอนที่จะไปซื้อจ้ะ นี่ เราก็พอได้เก็บ ในสวนน้อยๆของเรานี่แหละจ้ะ แต่มันงอมแล้วเนี่ยถือไปบ้านต้องใส่จะเละจ้ะ จอยไม่ได้เอากล่อง ลืมเอากล่อง Tupperware มาเพื่อนๆ จอยต้องเก็บใส่ถุงจ้ะ นี่ ใส่ถุงอย่างเงี้ย นี่จ้ะ ลืมเอา ไอ้กล่อง Tupperware มา ตอนถือกลับบ้านนี่ก็ต้องระมัดระวังที่สุดอะจ้ะ นี่ จอยได้กลับไปเอาหาไอ้นี่จ้ะ หาไอ้กล่อง Tupperware ที่ไอ้นี่ ในสวนจอยนี่แหละ ล้างแล้วก็เอามาใส่จะถ้าไม่ใส่ไม่ได้เพื่อนเละ เพราะมันงอมมากไง เราก็จะใส่แบบนี้จ้ะแล้วเดินตอนเดินถือกลับบ้านมันจะได้สะดวกเงี้ยจ้ะนี่ ทำอย่างเงี้ย นี่ มันก็พอได้เก็บกินนะจ้ะปีนี้นะ แต่มันไม่ค่อยหวานจ้ะ เห็นไหม นั่นนะ แต่ไอ้กู๊ดเบอร์รี่จอยจะมาเก็บวันหลังจ้ะ จอยจะเอาไปขายคาบูเซลเพื่อนๆ เพราะว่าปีนี้จอยไม่ดองจ้ะ หัวเชื้อมันพอมันดองออกมาแล้วมันหวานเหมือนก็แช่อิ่มเกินไปอะ่ะ จอยก็จะเอาไปลองวางขายให้ฝรั่งเขาดูจ้ะ ขายไม่แพงหรอก เออ ได้ยินไหม บิน บิน บินเนี่ยคืออยากจะกินผลไม้เราไง เออ เอาอาหารมาป้อนกัน เอาอาหารมาป้อนลูกป้อนเต้าเขา ตัวนี้สงสัยจะเป็นลูกแน่ฮะ นี่ นกเยอะ แถวสวนที่จอยอาศัยอยู่จ้ะ ลมก็เริ่มแรงเป็นพักเป็นช่วงๆ ด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ได้อยู่นะ ซื้อเขานี่ก็ประมาณ 2 ปอนด์กว่าเนี่ย นี่ หาเล็มๆ เอาเพื่อนๆ อันนี้มันเหมือนจะตาย เนี่ยจ้ะ ได้ประมาณนึงเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ จ้ะทุกคน ราสเบอร์รี่ที่จอยเก็บได้ ถ้าไปซื้อก็ประมาณ 2-3 ปอนด์จ้ะเนี่ย นี่ที่จอยเก็บได้นะ ราสเบอร์รี่ในสวน ก็ประมาณนี้จ้ะ ขนาดนี้ก็ประมาณต้อง 2 ปอนด์กว่านะเพื่อนๆนะ ถ้าซื้อในห้างอะจ้ะ จอยก็เก็บเอาไปไว้กินกับโยเกิร์ตจ้ะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูเชอร์รี่ นี่ คลุมตะข่ายเอาไว้จ้ะ ไม่คลุมไม่ได้เพื่อนๆเอ้ย นกกิน นกนี่เยอะมาก กินแบบไม่เกรงใจคนปลูกอะจ้ะ แล้วก็มันร่วงด้วยไง เดี๋ยวจอยจะให้เพื่อนๆดูเนาะ ได้ดูได้เห็น ว่ามันเริ่มแดงหรือยังเพื่อนๆ จอยก็คลุมตะข่ายไว้อย่างเงี้ยจ้ะ นี่ เริ่มแดงแล้วจ้ะ เห็นไหม เขาเริ่มแดงแล้วเพื่อนๆ นี่ ลูกก็อวบใหญ่อยู่นะ พูดถึงอะ แต่ว่ามันมีเพลี้ยจ้ะนะ มีเพลี้ยนี่ อันนี้ทรงแบบว่าจะเน่าหรือเปล่า เราลองเก็บดูสิ ลองเก็บสักอันนี่ หรือว่าเขาเป็นลูกแบบนี้เองก็ไม่รู้เพื่อนๆ ก็มันก็สุกแล้วนะ นิ่มแล้ว นิ่มแล้วเพื่อนๆ สุกแล้วแหละ เดี๋ยวจอยเก็บเลยดีกว่าเนาะ เก็บเลย ไม่ต้องเก็บแล้วนะเพื่อนๆนะ ดูดิมันเน่าอ่ะเนี่ย ที่เริ่มเน่าแล้วจ้ะ เขาสุกแล้ว เราก็ต้องเก็บจ้ะ นี่ เก็บค่อนข้างจะลำบากหน่อยจ้ะ ผลผลิตของปีแรกได้อยู่ประมาณ 20 ลูกจ้ะ นี่ กล้องอาจจะมัวหน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่ มีเพลี้ยด้วย จอยก็ปีนเก็บเอาจ้ะ รอยนกมันมากัด แทะดิเนี่ย เน่า นี่ จะได้กี่ลูก เดี๋ยวค่อยไปนับกัน เห็นไหมนี่ มันเริ่มเน่าแล้วไง คิดว่าจะต้องปล่อยให้แดงเหมือนพันธุ์อื่น มันคนละพันธุ์เพื่อนๆ มันเลยแดงได้แค่นี้จ้ะ นี่ นี่ เริ่มเน่า เก็บค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ นี่ เก็บค่อนข้างจะลำบาก เพราะมันต้องปีนป่ายจ้ะนี่ ปีนป่ายขึ้นมา โอ้ย มันจะเน่าแล้ว ทำไมมาเก็บนี่เพื่อนๆ มันสุกจนจะเน่าละ เด้อ นี่ โอ้ เนาะ นี่ ดู จอยต้องตะแคงเก็บเลยเพื่อนๆ <laughs> ตะแคงต้นเก็บเลยจ้ะ ถ้าไม่ตะแคงไม่ได้ อุ๊ย ได้เยอะอยู่นะ หลายลูกอยู่จ้ะ ปีที่แล้วจอยได้กินไม่เยอะจ้ะ ตะแคงต้นเก็บเลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ มันยากไอ้นี่นัก สูงเกินไปไง ตะแคงเก็บเลย นี่ โอ้ย ถ้าจอยไม่มาเก็บอย่างที่จอยบอกอาจจะเน่า เน่าหลายลูกมาก นี่ สีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต้นนี้ ไม่ตรงปกตอนที่เราซื้ออะเพื่อนๆ นี่ นี่ตะแคงเก็บ เก็บยากนัก ลมก็เริ่มมา ไปป่ายปีนให้เสียเวลา เราสามารถแบบเอาต้นมันเอนลงมา กระถางให้มันนอนๆ ลงมาจ้ะ นะ ไหนล่ะ มันมองไม่เห็นเพื่อนๆ นี่ ดูนี่ เพลี้ยเยอะ เพลี้ยเยอะจ้ะ นู่น บนต้น นี่ วันนี้ได้ทั้งราสเบอร์รี่ ทั้งเชอร์รี่ อ่ะ เมื่อกี้ไปปีนอยู่ จะตกลงมาอยู่ อ่ะ ตัดสินใจเอนต้นเลย ต้นมันนอนตะแคงอย่างนี้เลย วิธีการเก็บเชอร์รี่แบบใหม่ฮะ นี่แหละ ไปเก็บอีกนี่ เหลืออยู่ พอให้ได้เก็บอยู่ ฮะ พอเก็บเสร็จก็อย่างนี้ไง ตั้งขึ้นเหมือนเดิม นี่ โอ้ ได้หลายลูกอยู่ มาเก็บตรงนี้กันทีนี้ ค่อยๆ เก็บ ลมก็เริ่มมา เพลี้ยเพื่อนๆ มีเพลี้ยด้วย นี่ ต้นนะ นี่ นี่เหลืออีกลูกหนึ่ง ตรงนี้ นี่ เชอร์รี่ ปีนี้ได้กินเยอะจ้ะ ทุกปีไม่ได้กินเลย เดี๋ยวว่าไม่ได้กินเลย เมื่อปีที่แล้วได้กินสามลูก ปีนี้ถือว่าเยอะนะเนี่ย ดูดิ นี่ เยอะอยู่ 30 ลูกได้อะ นี่จ้ะ ได้ประมาณนี้ เชอร์รี่ที่ปลูกเอง อู้ ได้กินเยอะปีนี้เพื่อนๆ นี่ก็ราสเบอร์รี่ที่ปลูกเองจ้ะ อันนี้ราสเบอร์รี่ เยอะนะทุกคน จอยจะลองหา ลองชิมให้ดูสักลูกก่อน เอาลูกไหนที่มันไม่มีไอ้นี่แป๊บนึง นี่ เอาแบบนี้ มันงอมแล้วอะ หวานดี หวานอยู่จ้ะเพื่อนๆ คือถ้าปล่อยให้ไม้นี่นะ มันก็จะเน่าคาต้นเนี่ย เริ่มเน่า กินได้ฝั่งที่มันไม่เน่าก่อนเพื่อนๆ มันเริ่มเน่าแล้วนั่นเนี่ย แล้วก็บอกรอให้มันแดงก่อน แดงก่อน แดงก่อนได้ไงเพื่อน แดงขนาดนี้ละ ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ จอยก็จะใส่ถุงไหนแล้วทีนี้ถ้าใส่ปนกันมันก็จะไอ้อะไรนะ ก็จะเละอีกเพื่อนๆ จะถือนี่กลับบ้านก็ไม่อยากจะถือกลับไง ไอ้เนี่ย นี่ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ พูดถึงอะ ต้องเอนต้นเก็บเลยจ้ะ เพราะว่ามันสูงไปปีนไปตกมาขาหักเนาะ เนี่ยจ้ะประมาณนี้ แล้วก็ราสเบอร์รี่ก็ได้เยอะอยู่ ราสเบอร์รี่เนี่ยของจอยประมาณนี้จ้ะเนี่ย หวานดีอยู่จ้ะ อันไหนที่มันสุกงอมๆมันหวาน นี่จ้ะ โอเคเพื่อนๆ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย